สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับโจ้ที่ Best Service นะคะ โชว์รูมรถยนต์มือสองค่ะ อยู่บนถนนศรีนครินทร์นะคะ ติดกับปากซอยศรีนครินทร์ สี่สิบแปด ค่ะ วันนี้ค่ะโจ้จะพาไปชมนะคะ รถ เอส ยู วี ค่ะ ครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่จะมาแนะนำเพราะว่ามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ รถยนต์สภาพสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ Honda CR-V นะคะ เป็น generation ที่ ห้า แล้ว แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นรุ่น Top Option ด้วยค่ะ ในปี สองพันสิบแปด นะคะ เดี๋ยวโจ้จะพาไปชมค่ะ ว่ามีออปชันมีราคาโปรโมชั่นยังไงกันบ้างนะคะ ในรุ่น generation ที่ ห้า นะคะ เป็นรุ่นที่ปรับโฉมใหม่ในปัจจุบันค่ะ ไฟหน้า แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบนี้นะคะ โฉมกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ล้ออลลอย ลายล้อแม็กแบบสปอร์ตขอบ สิบแปด นิ้วค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Honda Lane Watch เหมือนเดิมค่ะ ที่เป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ ออปชันที่ฟังก์ชันเนี่ย Honda เขามีมาให้เกือบทุกรุ่นแล้วค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะจะเป็น เอส ยู วี แท้ๆเลย แล้วก็เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ สามารถเปิดประตูท้ายไฟฟ้าแบบนี้ได้อัตโนมัตินะคะ เราสามารถเปิดได้จากการกดเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ หรือว่าการใช้ Kick Off ในเท้าของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดแบบนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันด้านในกันนะคะ เป็นไง ภายในฟังก์ชันนะคะ อย่างที่บอกไปเป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งค่ะสำหรับครอบครัวเลยแล้วคันนี้ก็เป็นรุ่นฮิตนะคะ เป็นรุ่น top option เครื่องดีเซลภายในเนี่ยจะตกแต่งเป็นลายไม้นะคะแล้วก็สลับกับสีดำค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนที่เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็มี Navigator นะคะแอร์เป็นดิจิตอลที่สำคัญค่ะในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นเดียวที่เกียร์เป็นแบบกดปุ่มนะคะ มีทั้งระบบ Start Stop Engine นะคะ Eco Mode แล้วก็เป็นเบรกมือตรงนี้นะคะ มีฟังก์ชันเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มี Paddle Shift นะคะ Cruise Control นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยค่ะ ไมล์เพียง เก้าหมื่น เท่านั้นนะคะ แล้วก็รถสวยแบบนี้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆเลย มาพร้อมกับช่วงล่างที่เป็นแบบ เอส ยู วี นะคะ ฟังก์ชันด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะคะ ฟังก์ชันด้านหลังนะคะ ในส่วน cockpit ด้านหลังเนี่ยตั้งแต่เข้ามานั่งเนี่ยรู้สึกว่ามีความกว้างสบายนะคะ ทั้งช่วงขาแล้วก็ช่วงศีรษะนะคะ เป็นเจ็ดที่นั่งด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลย แล้วก็ติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยนะคะ บอกเลยคันนี้นั่งสบายนะคะ วิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีด้วยนะคะ แล้วระบบช่วงล่างที่เซ็ตมาเป็น four wheel แบบ full time จะปรับพื้นผิวนะคะ ปรับล้อของเราช่วงล่างเนี่ยให้เข้ากับถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกน้ำท่วมนะคะ หรือมีน้ำขังเนี่ยบอกเลยคันนี้เอาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนเครื่องยนต์ด้านหน้ากันนะคะ แล้วเราก็มาอยู่ในส่วนเครื่องยนต์กันนะคะ คันนี้ค่ะเป็น Honda CR-V นะคะ หนึ่งจุดหก ดี ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยประมาณ ยี่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กิโลลิตรค่ะ เรียกได้ว่าประหยัดสุดๆนะคะ แล้วก็เป็นเครื่อง Earth Dream นะคะ เทคโนโลยีใน Honda นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าคันนี้มีความประหยัดคุ้มค่ามากๆนะคะ ราคาป้ายแดงเนี่ยสูงถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทเลยค่ะ วันนี้นะคะโจ้มาทำโปรโมชั่นค่ะที่ Best Service นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถ เอส ยู วี นะคะ รถครอบครัวนะคะ ช่วงปลายปีแล้ว high season หารถไปเที่ยวกันค่ะ ราคาวันนี้นะคะ โปรโมชั่นหนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ วันนี้ออกรถเพียงแค่ เก้าพัน บาทค่ะ ผ่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นพิเศษนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ ออกง่ายๆได้ทุกอาชีพนะคะ อนุมัติไวซื้อได้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อโจ้ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หก แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ หรือว่า ไลน์ Official ของเราค่ะ แอส ไอ Best Service นะคะ ติดต่อดูรถทดลองขับเช็คเครดิตบูโรแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ